สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกิจบอคมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัครเดชกาจากอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
พวกเรายินดีมากที่ได้มานำเสนอ โครงการศาสตร์พระราชาชุมชนสู่โรงเรียนบ้านหนองบากโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในจังหวัดยโสธร
ท่าน ราชาชุมชนสู่โรงเรียนบ้านหนองบาก โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร
โครงการนี้สอนให้พวกเราได้เรียนรู้ตามแนวทางของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเป็นการพึ่งพาตัวเองและใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด
รวมทั้งมีการสร้างความร่วมมือจากชุมชนด้วย
มีกิจกรรมหลักสามอย่างดังนี้ครับ
กิจกรรมที่หนึ่งปลูกผัก พวกเราช่วยกันปลูกผักหลายอย่าง เช่น มะละกอ มะนาว มะเขือเทศ รวมทั้งผักสวนครัวอื่นๆ ผลผลิตจากสวนผักไม่ได้ใช้แค่ประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนเท่านั้น แต่ยังนำไปทำน้ำสมุนไพรและเครื่องดื่มสุขภาพ แจกในงานบุญงานประเพณี หรือทำเป็นโรงทาน ร่วมกับกิจกรรมของวัดในชุมชนด้วย เรียกได้ว่า ได้ทั้งอาหาร ได้ทั้งสุขภาพ และยังได้แบ่งปันสู่สังคมด้วยครับ
สอง กิจกรรมเลี้ยงไข่ โรงเรียนเรามีโรงเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งทำให้พวกเราได้กินอาหารกลางวันที่มีโปรตีนจากไข่สดๆทุกวัน นอกจากนั้น เรายังนำไข่มาทำเป็นไข่เค็ม ฝึกทักษะให้นักเรียน ได้รู้จักวิธีการถนอมอาหาร และบางส่วนก็นำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้โรงเรียนด้วยครับ ซึ่งทำให้พวกเราได้เรียนรู้การจัดการเลี้ยงสัตว์ และการแปรรูปอาหารไปในตัว
สาม กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก ในบ่อเลี้ยงปลาดุกของโรงเรียน นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งการให้อาหาร การดูแลรักษาบ่อ และการเก็บเกี่ยวปลาดุก ปลาดุกที่ได้ก็นำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ทำให้เราได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน และยังลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนได้อีกด้วย พวกเราจะพาไปชมการดำเนินงานกันครับ มาครับ มาดูวิธีให้อาหารไก่กันครับ การให้น้ำและการเก็บไข่ด้วยครับ ไปดู
ว้าวทำไมได้เยอะจังเอาไปกิน และผลผลิตของเราไม่มีเพียงแค่ไข่ไก่ นี่มะละกอ สดจากต้น นี่เรามีมะนาวด้วย ดกมาก วัตถุดิบสดๆครับคุณครูส่วนปลาดุกเดี๋ยวพาเราเอาขึ้นมาให้ครับ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปลูกผัก เลี้ยงไก่หรือเลี้ยงปลา แต่เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติจริงในโรงเรียนของเรา ซึ่งโรงเรียนของเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนมาถึงปัจจุบัน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ รู้จักวางแผนอย่างมีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองและโรงเรียน
เอาแต่แซ่บก็มีเนี่ย
จ้าแซ่บแซ่บนัวๆเลยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุด เราได้เรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง ได้อาหารกลางวันที่ปลอดภัย ได้ประสบการณ์ที่มีคุณค่า และยังได้สร้างความสามัคคีกับชุมชน ผ่านการแบ่งปันผลผลิต และการทำกิจกรรมร่วมกัน
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบาก จึงภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ และเชื่อมั่นว่าแนวทางของศาสตร์พระราชา จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคง ยั่งยืนต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ